รางปลั๊กอเนกประสงค์ Power Track รุ่น Tron ของ Haco ติดตั้งง่ายใช้งานสะดวก ดีไซน์สวยงาม ทันสมัย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และที่สำคัญใช้งานปลอดภัยครับ Haco ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้าของคุณ Power Track รุ่น Tron ของ Haco ผลิตจากวัสดุที่มีคุณภาพ และพ่นเคลือบสี Anodic Oxidation ครับ บัสบาร์ผลิตจากฟอสฟอรัสทองแดงอย่างดีหนา 0.6 มิลลิเมตร ทนกระแสไฟฟ้าใช้งานได้ถึง 32 แอมแปร์ ซึ่งข้อดีของฟอสฟอรัสทองแดงนะครับ จะนำไฟฟ้าได้ดี และมีความแข็งแรงครับ ซึ่งจะแตกต่างจากแบรนด์อื่นที่ใช้ทองเหลือง Brass Copper ที่หนาเพียง 0.3 มิลลิเมตรครับ socket จะมีให้เลือกอยู่ 3 แบบนะครับ โดยต้อนรับไฟฟ้าให้ 2 แบบ และต้อนรับหัวชาร์จ USB อีก 1 แบบครับ ที่ต้อนรับทุกตัวนะครับ ทาง Haco ก็จะปิดแผ่นกันรอยมาให้ด้วยครับ และเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ ตัวต้อนรับไฟฟ้าจะมีม่านนิรภัย มีขั้วขาดิน และมีไฟแสดงสถานะด้วยครับ จุดเด่นที่ขั้วของเต้ารับนะครับ จะผลิตจาก Silver Plate Phosphor Copper อย่างดี ก็คือที่ขั้วของเต้ารับนั้น จะเป็นวัสดุผสมที่มีแกนหลักเป็นทองแดงผสมฟอสฟอรัส เพื่อให้ขั้วนั้นมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นได้ดีครับ แล้วนำไปชุบผิวด้วยเงินเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการนำไฟฟ้า มีความต้านทานไฟฟ้าต่ำ และทนต่อการกัดกร่อนได้ดีครับ ส่วนต้อนรับหัวชาร์จ USB นะครับ ทาง Haco ให้พอร์ตแบบ PD Fast Charge Type A 18 วัตต์ และ Type C 20 วัตต์ ซึ่งถือว่าคุ้มมาก ๆ ครับ และที่ขั้วของเต้ารับ USB นะครับ ก็จะผลิตจาก Silver Plate Phosphor Copper อย่างดี ช่วยเพิ่มวัตต์ในการชาร์จให้สะดวก และใช้ชาร์จต่อเนื่องได้นานครับ เมื่อเสียบเต้ารับเข้ากับรางและหมุนบิดเต้ารับจนสุดเพื่อใช้งาน เต้ารับก็จะมีระบบคลิกล็อก เพื่อป้องกันการเกิดประกายไฟจากการบิดหมุนที่ไม่สุดครับ เพื่อความสะดวกในการติดตั้งนะครับ การเข้าสายที่ Power Track เราสามารถเข้าสายได้ที่ด้านข้างและด้านหลัง ดังนั้นเพื่อนๆจึงสามารถนำ Power Track นะครับไปติดตั้งแทนเต้ารับตัวเดิมได้ครับ การต่อสายไฟก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ต่อใช้งานเหมือนเต้ารับทั่วไปได้เลย โดยต่อสายลายนะครับเข้าที่ขั้ว L สาย neutral เข้าที่ขั้ว N และต่อสายดินเข้ากับขั้วขาดินของ Power Track ครับ Power Track ของ Haco ใช้งานง่ายมากๆครับ แค่เสียบเต้ารับเข้ากับราง เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาให้ได้ตำแหน่งที่ใช้งาน แล้วบิดหมุนให้แน่นก็ใช้งานได้แล้วครับ เต้ารับนะครับสามารถสลับตำแหน่งตามที่ต้องการใช้งานได้เลยครับ และนี่ก็คือ Power Track ของ Haco หาซื้อได้ที่ Home Pro เฉพาะสาขาที่ร่วมรายการ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Haco นะครับ